JD Vance ครับ ก็เสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยมีฟองให้กับเจ้าหน้าที่ที่กองทัพอากาศในเยอรมันระหว่างหยุดเติมน้ำมันเครื่องบิน ก็เสิร์ฟชุดใหญ่นะคะ อะไรใหม่ๆ เป็นการเสิร์ฟนะคะ เออ เก๋นะคะ ซึ่งก็เป็นการคืนกำไรให้กับเจ้าหน้าที่ต่างๆนะในกองทัพอากาศ เจ้าหน้าที่ก็หยิบแก้วมาเลยนะคะ เบียร์นะคะ เสิร์ฟใหญ่นี่เห็นไหมล่ะ ก็มี F ทรง FC มานะคะ เย็นๆนะคะ เสิร์ฟหน่อยนะคะขาดไส้กรอก เดี๋ยวจะต้องไปเอาไส้กรอกมากินร่วม ก็มีการ take a photos กับ JD Vance เห็นไหม shake hand จากนั้นก็เสิร์ฟ เก๋ว่ะ ฉันชอบชอบ นี่ คุณภูมิธรรมเวชยชัยลองไหมคะ พี่อ้วน ลองเสิร์ฟดูนะคะในค่ายทหาร ลองไหมไม่ลองนะคะ ไม่หาเรื่องนะ <laughs> ประเทศที่ศีลธรรมอันดีนะคะ แต่ว่าบริโภคอันดับหนึ่งเลยแอลกอฮอล์นะคะ ประเทศไทยนั่นเอง ลองสิ สักคน ใครกล้า เนี่ย พี่อ้วนเนี่ยไปเสิร์ฟแบบทหารใหม่ เนี่ย เสิร์ฟเนี่ย เหมือน JD Vance เนี่ย เสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยนี่ เห็นไหมล่ะ ลองไหมเออ โดนค่ะ แต่นี่อเมริกาเขาโอเคไงเขาไม่ dutchy เขาจะไหมล่ะ dutchy นะคะ ไม่ใช่ dutchy boy and girl ไม่ใช่ dutchy rich นะคะ ไม่ dutchy rich นะคะ เสิร์ฟไปเลยนะคะ เห็นไหมล่ะ นี่ ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน โอ้สนุกสนานนะคะ เจ้าหน้าที่ก็happy มากนะคะ เจ้าหน้าที่ที่กองทัพอากาศ อันนี้เขาหยุดเติมน้ำมันไงก็เลยมาเสิร์ฟให้นะคะ JD Vance